ก็เพราะว่าบ้านเก่าอะค่ะ มันเก่ามากแล้ว คือสร้างมาตั้งแต่ก่อนปอเกิด จนอายุประมาณ สามสิบ ก็มันมีความทรุดโทรมไปเยอะมาก เพราะว่าบ้านข้างบนเป็นไม้ ข้างล่างเป็นปูนนะคะ แล้วก็ปลวกก็กินไปเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องที่ต้องสร้างบ้านใหม่ ก็เลยเริ่มหาข้อมูลในการจะสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ ก็การหาข้อมูลของปอก็คือว่าจะไปเดินตามงานบ้านและสวน หรืองานที่เขาจัดอีเวนต์ทั่วๆไปอะค่ะ แล้วก็จะไปโซนที่เขาจัดกะจะมันมีการโชว์เรื่องบริษัทสร้างบ้าน แล้วก็เอ่อเริ่มไปดูตามแบบที่ต้องการประมาณนี้ค่ะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยปอก็จะมีงบประมาณในใจกับความต้องการว่าต้องการห้องขนาดไหน แล้วก็จะเลือกเจาะเลยว่าบริษัทนี้ถ้าบ้านสเปคเท่านี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็เก็บเก็บข้อมูลมาเกือบทุกบริษัทที่เขาโชว์ในงาน อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นนะคะของที่การสร้างบ้านหลังนี้ อันแรกเพราะว่าตอบโจทย์เรื่องจำนวนห้องจำนวนห้องน้ำและพื้นที่ เพราะว่าก่อนการสร้างบ้านเราก็ต้องรู้ว่าบ้านเรามีพื้นที่เท่าไหร่ถูกไหมคะ ก็บ้านปอจะเป็น ห้าสิบ ตารางวา ทีเนี้ยเราบ้านไซส์เนี้ยค่ะ ก็ตอบโจทย์เรื่องขนาดของห้องกับห้องน้ำที่ปอบอกใช่ไหมคะ อันที่สองเลยคือราคา ก็เลยมาจบลงที่บ้านไซส์จามจุรีอันนี้ค่ะ คอนเซปต์ก็คือปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ค่ะ ก็คือว่า คือเราอยู่อ่ะก็ต้องให้คนอยู่อ่ะอยู่สบายที่สุด ก็คือทุกอย่างเป็น functional หมดเลย เราจะไม่เน้นแบบว่าแฟชั่นเท่าไหร่ ก็คือว่าห้องอยากใช้ห้องแบบไหน คือตอนแรกคุยกับน้องว่า เอ่อถ้าจะสร้างบ้านเนี่ยก็คือให้ข้างในอยู่สบาย ข้างนอกรูปลักษณ์เป็นไง เราไม่สนใจเพราะเราไม่ได้อยู่ข้างนอก เราอยู่ในบ้านฉะนั้นก็เลยสร้างตามฟังก์ชันของคนที่ต้องการจะอยู่ เราก็เลยออกแบบ แล้วก็ดันให้มันเป็นตามความต้องการของทุกคนในบ้านมากที่สุดอะค่ะ ก็จะเป็นห้องนี้ค่ะ จะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องกินข้าว ก็โซนนี้เป็นโซนที่รับแขกนะคะ หลักก็จะใช้อันนี้บ่อยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะใช้ดูทีวี Netflix นี่คือดูประจำ แล้วก็ทั้งเป็นส่วนของปอด้วย อีกอันนึงก็คือว่าพ่อก็จะชอบมานั่ง เพราะว่าเขาจะมองแต่ตรงนี้ แล้วก็เห็นวิวสวนข้างหน้าบ้านนะคะ แล้วก็อื่นๆนี่จะเป็นโซนของตู้หนังสือ อันนี้ก็จะ built-in เข้ามาเป็นโค้งแบบรับกับตัวบ้าน ก็หลักๆคือปอจะหนังสือเยอะก็จะเก็บหนังสือไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าว ก็โซนนี้ก็เป็นโซนที่นั่งกินข้าวนะคะ แล้วก็หลักๆก็คือจริงๆตอนนี้ไม่นั่งกินข้าวเท่าไหร่แล้ว ก็ไว้ทำงานซะส่วนใหญ่เพราะว่าปอจะ work from home ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นชั้นเก็บหนังสือนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยจะเป็นหลักๆคือเก็บหนังสือการ์ตูนพวกซีดีต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ชงกาแฟของที่บ้านนะคะ เพราะว่า work from home แหละ เราก็เลยยก coffee bar มาไว้ที่บ้านแทนระหว่างทำงานค่ะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นตู้หนังสืออีกเหมือนกันเพราะปอ built-in รอบมาเลยเป็นโค้งนะคะ แล้วก็ฝั่งแต่ฝั่งนี้จะเก็บเป็นหนังสือพวกวิชาการนิดหน่อย หนังสือปอจะเยอะก็เลยบอกเขาว่าให้บิวเป็นตู้หนังสือติดเข้าบ้านมาเลยค่ะ อีกมุมหนึ่งที่คือเป็นห้องนอนก็ใช้บ่อยสุดแต่จริงๆแล้วค่ะโซนเนี้ยใช้บ่อยที่สุดเลยในบ้าน เพราะว่าเพิ่งกลับมาบ้านก็นั่งเล่นอยู่ที่นี่แล้วโต๊ะตอนแรกโต๊ะกินข้าวอ่ะตอนแรกเราจะแบ่งแค่ว่าเหมือนตอนแรกที่ออกแบบอะค่ะก็คิดว่าคงจะได้แค่นั่งกินข้าวอย่างเดียว แต่ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บก็เปิดคอมทำงานไปเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าห้องที่ใช้งานหลักของทุกวันนี้คือเป็นห้องนี้ค่ะ ถ้าประทับใจกับบ้านหลังนี้เหรอคะ ก็คงภูมิใจที่มันสร้างออกมาได้ตรงตามที่เราต้องการมากที่สุดอะค่ะ แล้วก็ตรงตาม ref ที่เราวาดไว้ในหัวทุกอย่างค่ะ แล้วก็ของที่ตกแต่งก็คืออยู่แล้วก็สบายตามที่เราวางคอนเซปต์ไว้ในตอนแรกอันนี้ค่ะ อืมถ้าพูดถึงความประทับใจน่าจะเป็นตั้งแต่ตอนย้อนไป สองสาม ปีที่เคยไปดู Open House ของบริษัทอะค่ะ ตอนนั้นที่ปอบอกว่าปอหาข้อมูลของบริษัทสร้างบ้านใช่ไหมคะน่าจะดูมาสัก สามสี่ บริษัท แล้วบังเอิญว่า Small House เนี่ยเขาก็เลยชวนไปให้ดู Open House ของเขาก็เลยได้ไปดูการสร้างบ้าน แล้วก็ดูตัวอย่างบ้านทั้งแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ดูบริษัททำให้รู้ว่าจริงๆแล้วพวกเสาเข็มหรือข้อมูลหรือของทุกอย่างภายในบริษัทเขาค่ะมีการจัดเก็บยังไงการสร้างยังไง แล้วอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือว่าบริษัทได้ระบบ ไอ เอส โอ ด้วยทำให้การ tracking หรือข้อมูลต่างๆมันจะถูกเก็บ แล้วเราสามารถตามได้ตลอดเวลา เพราะปอเองก็ทำงานบริษัทปอก็จะรู้ว่าถ้าได้ ไอ เอส โอ ปุ๊บอะเราข้อมูลทุกอย่างมันจะถูกเก็บไว้เป็นระบบระเบียบ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บ คือเราสามารถตามได้ทุกทาง คือไม่ใช่แค่ว่าถ้าตามเซลล์ไม่ได้จะเงียบหายไปเลย เราสามารถตามทางบริษัทเขาจะมีระบบ support ลูกค้าที่ดีอะค่ะ อันนี้ก็เป็นอันแรกที่เราที่เราเลือกอันนี้ แต่หลังจากนั้นก็เว้นไปสักปีนึงก่อนแล้วเราก็ค่อยมาดูอีกทีนึงว่ายังต้องการบริษัทไหน เราก็มาเลือกแบบบ้านนะคะ แล้วก็คือทางเซลล์และบริษัทก็ดูแลอย่างดีว่าไม่ว่าจะปรับแก้แบบไหนอะค่ะ เขาก็จะมีการแนะนำก็ติดตามข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทำให้มั่นใจว่าภายในระยะเวลาการสร้างบ้านหนึ่งปีเนี่ย เราจะสามารถติดต่อกับเซลล์และบริษัทได้ตลอดเวลา เพราะคนสร้างบ้านเนาะอันที่กลัวที่สุดคือการทิ้งงานของของผู้รับเหมา อันนี้เราก็เลยมั่นใจได้ว่าอ๋อบ้านเราเสร็จทันเวลา แล้วก็ไม่โดนทิ้งงานแน่นอน แล้วก็ทำให้บ้านเสร็จตรงเวลาจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ตามที่ต้องการ ก็อันนี้ก็เป็นความประทับใจของบริษัท อืมจริงๆถ้าอยากสร้างบ้านทุกคนน่าจะมีแบบในใจว่าอยากสร้างบ้านแบบไหนอยากให้คุยกับที่บ้านดูก่อนว่าฟังก์ชันที่ต้องการจริงๆมีแบบไหนนะคะแล้วก็งบประมาณทีนี้เราก็ค่อยเลือกไปดูถ้าตาม step ที่ปอทำก็คือเลือกจากที่ต้องการก่อนแล้วก็เลือกไปดูงบประมาณดูบริษัทที่สร้างบ้านแล้วก็อันนึงคือว่าการเลือกบริษัทสร้างบ้านนะคะคือปอดูมาหลายอันจริงๆทั้งบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ใหญ่มากใหญ่กลางแล้วก็บริษัทที่แบบว่าเหมือนเริ่มต้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือการ บริการทั้งการติดต่อในขั้นแรกและการบริการเรื่องการแบบแนะนำลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราทำให้มั่นใจได้เหมือนกันว่า ระยะเวลาที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยจะทำให้เราบ้านเรามีมาตรฐานได้ขนาดไหนก็ถ้าเป็น small house ปอก็แนะนำนะคะว่าเขามีมาตรฐานจริงๆอย่างน้อยถ้าไม่เชื่อปอก็ลองเข้าไปดูที่โรงงานเขาก่อนก็ได้ค่ะว่าทุกอย่าง มีมาตรฐานจริงๆอันนี้ที่ปอมั่นใจเลยว่าเพราะว่าปอเห็นว่าเหล็กทุกเส้นที่เขาผลิตออกมาค่ะเขาเก็บในโรงงานที่มีหลังคาคลุมดังนั้นน่ะไม่มีสนิมแน่นอนอันนี้คืออันแรกที่ปอบอกว่าโอเคฉันเอาอันนี้แหละเพราะว่าทุกอย่างทำโดยมาตรฐานนะคะก็จะแนะนำ Small House มาสร้างบ้านที่บริษัทนี้นะคะ